ส่อง Merry Christmas และใกล้วันสู่โมเมนต์สุดจิ้นกับสองแสบแล้วนะคะ ส่องไอจีน้ำฟ้าธัญพัฒน์ค่ะ แต่คนน่ารักครับ ใส่สีแดงน่ารักมากค่ะ
อุ้ย น้ำฟ้า เธอกินยาทำไมอ่ะ เพราะว่าฉันเป็นโรคกระเพาะ กระเพาะว่าอะไรหรอ
ก็เพราะว่ารักเธอ
เอ้ย
คิมินาโตะเกิดนะ จะไม่ร้องได้แค่นี้ ไหนหนึ่งสองช่ำ เอ้ยฉันได้แล้วเธอเอ้ยมันมาอยู่ที่เธอเหมือนกัน ไหนฉันขอมั่งฉันขอมั่ง
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันเอาไม่ได้
หนึ่งสองสาม
และก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ วันสู่โมเมนต์สุดจิ้นสุดฟินของสองแสบ